มรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขกันตาพระภูริโต เวสสะพุสสะพุทธังอรหังพุทโธ
ขอเชิญ
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
พ่อ เทวดา น้อยใหญ่เสด็จมาด้วยเถินมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณ โปรดสรรพสัตว์ท่านเทวดามาแล้ว เทวดามาเมตตามาโปรดสัตว์แล้ว เทวดาน้อยใหญ่เสด็จมาแล้วอืมท่านเทวดามาเมตตามนุษย์ดวงวิญญาณสรรพสัตว์แล้ว ท่านเทวดาเสด็จมาแล้ว เทวดาน้อยใหญ่เมตตามนุษย์และดวงวิญญาณแล้ว ขอเชิญเสวยน้ำชา เพื่อเป็นสิริมงคลนะ
อืมตรงนี้แม่อยู่ตรงเนี้ย
วันนี้มีญาติโยมต้องการความช่วยเหลือ บรรเทาทุกข์ และก็ชี้แจง แนวทางในการแก้ไขและที่มาของปัญหาด้วย อ้าวบอกมาชื่ออะไร
ชื่อนารินทรารวมนิ่มเจ้าค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ้า
ปัญหามันเรื่องลูกอะใช่ลูกทิ้งลูกคน
เป็นไร
แท้งลูกเหรอคะปัญหาชีวิตอะค่ะปัญหาชีวิตของ
ค่ะ
ปัญหาชีวิตแม่มี
แม่
ปัญหาปัญหา
ปัญหาอะไร
การงาน
ชีวิต
การงานการเงินสุขภาพ
การงานการเงินสุขภาพในตัวกายไม่ค่อยดี
การงานการเงินสุขภาพสุขภาพเป็นไงบ้าง
สุขภาพมันมันมีอะไรจิ๊ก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 ในหลัง แล้วก็มันเป็น
สุขภาพไม่
มีอะไร
ลม
ดีเลย
มันมีอะไรไม่รู้อยู่ที่หลังอะค่ะ
เป็นเข็มหรือเป็นอะไร
เป็นจิ๊กจิ๊กจิ๊กเหมือนเข็มแทงเจ้าค่ะ
เหมือนเข็มแทงค่ะ
เจ็บที่หลังตลอดมากี่วันกี่ปีกี่เดือน
มันเพิ่งเป็นประมาณสักสี่ห้าเดือนนี้แหละเจ้าค่ะ
สี่ห้าเดือนที่ผ่านมา
เจ้าค่ะ
หาหมอแล้วหมอว่าไง
หมอเขาบอกว่าไม่มีอะไรเจ้าค่ะ
บอกไม่เป็นไร
หมอบอกว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่มีอะไรครับ
เลยค่ะ
หมอเช็คแล้วไม่สามารถหาสาเหตุได้
เจ้าค่ะ แล้วก็
แต่คนไข้ยังป่วยอยู่
จะมันยังเป็นอยู่มันก็เอิกกระอักมาเป็นสิบปีแล้วเจ้าค่ะ
เป็นตอนเที่ยงคืนหรือเที่ยงวัน หรือเป็นทั้งวันทั้งคืน
มัน มันจะเป็นตอนจิ๊กจิ๊กข้างเย็นเย็นแล้วก็ที่กระเอิกกระอักมันจะเป็นบ่อยครั้งนะเจ้าค่ะ เออ นี่เป็นเนี่ย ที่กระเอิกกระอักเป็นมาสิบปีแล้วเจ้าค่ะ
เป็นเหมือนมีลมดันขึ้นมา
เหมือนลมดันขึ้นออกมาครับ
จ้าแต่ไปหาหมอหมอเขาบอกไม่มีอะไร
อันนี้อาการเดี๋ยวนี้เพิ่งเป็นมาสี่ห้าเดือนเองใช่ไหม
อ๋อที่กระเอิกกระอักเป็นมาเป็นสิบสิบปีแล้วที่
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีแล้ว
แต่ที่ที่มันแทงแทงนี่มันเป็นมาสี่ห้าเดือน
เอานี่เคยมาแก้ไปยัง
อะไรนะคะ
เคยมาแก้ที่นี่ไว้ยัง
อ๋อเคยมาแล้วแต่ไม่ได้แก้เจ้าค่ะ
เคยมาแล้วเฉยๆแต่ไม่ได้แก้
เจ้าค่ะ
เคยมาคุยหลวงพ่อ
เอา
คุยมาคุยกับหลวงพ่อค่ะ
เคยมาพบหลวงพ่อครับ
มาที่
โอเค
หลวงพ่อทำงานในเจ้าค่ะที่มีทำพิธีไอ้เจ้าค่ะ
โอเคโรคที่เป็นอยู่นี่ แล้วก็เป็นผ่าตัดลำไส้มาด้วย
เจ้าค่ะ ไปผ่าตัดผิดมาด้วยเจ้าค่ะ
ได้แล้วไม่เจอโรคอะไร แต่ก็ให้หมอผ่าเล่นไป
เจ้าค่ะ
พอเจ็บพอปวด
เจ้าค่ะ
สุขภาพก็อ่อนๆแอดแอดมาตลอด
เจ้าค่ะ
การงานการเงินมีปัญหา
มีปัญหาทุกด้านทั้งลูกทั้งเต้าทั้งบ้านช่องเจ้าค่ะยิ่งหออะไรเป็นมีปัญหาหมดเลยเจ้าค่ะ
ครอบครัวมีปัญหาไหม
ครอบครัวมีปัญหาเยอะที่สุดเลยเจ้าค่ะ
มีทุกอย่างเลยท่านเทวดาแท้งหนึ่งคนใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดามีอะไรนอกจากเด็กที่แท้งหรือเปล่าที่ทำให้มีปัญหามากมายชีวิตนี้
มีเด็กแหละท่านเอ๋ย เห็นเด็กเลยนั่นแหละนะ ก็ปล่อยไว้เนิ่นนานสิครา จึงลำบากหนักหนาแหละท่านแล
เป็นเพราะว่าเด็กนี้แค่หนึ่งคนก็ทำให้มีปัญหาทุกชนิดแล้วใช่ไหม
อย่าดูถูกว่าแค่หนึ่งนะท่านเอ๋ยนิดอาฆาตเลยนั่นแหละนะ มันผ่านได้มากนั่นแหละคราถ้ามีปืนหนายิงหัวแล้วสิเอ๋ย
อ๋อเพราะฉะนั้นเล่นงานทุกอย่าง ก็เอาเป็นว่าณเวลานี้ท่านเทวดาได้แจ้งมาว่าปัญหาทั้งหมดที่มีนี้คือเด็กแท้งหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาแล้วยังไงจะพร้อมจ่ายไหมอยากให้เด็กอยู่หรืออยากให้เด็กไป
ให้เด็กไปเจ้าค่ะ
อยากให้เด็กไปพอแล้วทรมานมากแล้ว
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาเด็กจะเอายังไงดี ต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
สิบห้าวันก็ได้ครับ
พร้อมเมื่อไหร่สิบห้าวัน อีกกี่เดือนกี่
พร้อมบวชเมื่อไหร่คะแม่
พร้อมบวชเมื่อไหร่แม่
พร้อมเดือดได้เลยเจ้าค่ะ
บวชเลยไม่ไหวแล้ว
พร้อมได้เลย
อยากจะให้รีบจัดการปัญหานี้ไปให้จบสิ้นเลยใช่ไหม
เจ้าค่ะ แล้วมันมีดวงวิญญาณอื่นไหมเจ้าคะ
เอาทีละเรื่องก่อนท่าน
ทีละเรื่อง
อ๋อค่ะขอขอโทษขอโทษเจ้าค่ะขอโทษ
เทวดา แค่เด็กอย่างเดียวก็เอาอยู่หมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มีกรรมอย่างอื่นเสริมแทรกก็เปล่า
เขียนเด็กก่อนเถิดนะกำอื่นมีแน่แหละครับแต่เอาเด็กก่อนนะแหละท่านเอ๋ย
เอาจัด จัดเด็กก่อนรายใหญ่จ่ายหนี้ไปก่อนพอเด็กเปิดประตูกุญแจให้ผีทั้งหมดเข้ามาใช่ไหมท่าน
อ๋อเอาเรื่องนี้ก่อน
ใช่แล้วท่านเอ๋ยยุยงส่งเสริมเลยนั่นแหละนะพาแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาบ้านนั่นแหละค่ะนี่แหละนะคือฝีมือเด็กแล
เทวดา เด็กเขาเนี่ยนะมีกุญแจบ้านเปิดเรียกทุกดวงวิญญาณเข้ามาในตัวเธอได้หมดเลย ตามนี้อ้าวพร้อมจ่ายเลยสิบห้าวันท่านเทวดามีอะไรบ้าง
เด็กหนึ่งคนนะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
เป็นผู้ชายเจ้าค่ะ
รู้เลยว่าเป็นชาย หรือสันนิษฐาน
สันนิษฐานเอาว่าเป็นชาย
สันนิษฐานว่าเป็นชายท่านเทวดาตรงไม่ตรงอย่างไร
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เป็นชายเลยนั่นแหละนะ มันยังบอกเลยคราถ้ามีปืนหนากูยิงแม่งมึงเลย
อ๋อ นี่
ครับหลวงตา
นี่ อ๋อ นี่ อ๋อ นี่แค้นมานานเหรอ
ใช่หลวงตา
ทำไมทำไมถึงถึงดุเดือดเลือดพล่านขนาดนี้
ทำไมถึงดุเดือดใช่ไหมหลวงตา
ใช่
ที่บ้านเราก็ดุกันอย่างนี้แหละไม่มีใครพูดกันดีๆหรอกหลวงตา
อ๋อบ้านมันก็ดูเดือดแบบนี้เหรอ คือพร้อมฆ่ากันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่จ้ะใช่จ้ะ ใช่เจ้าค่ะ
ใช่หลวงตาไม่มีหรอกพูดดีแล้วหนูจะพูดดีคนเดียวได้ยังไงหลวงตา
เสียงดัง
อ๋อคือเขาเขาพูดยังไงก็ก็เอาแบบนั้น
คนใต้อย่างเงี้ย
ใช่
จะได้อยู่ด้วยกันได้
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนข่มขู่
ใช่ถ้าหลวงตาให้ปืนมาหนูก็ยิงมั่งให้หมดเลย
เออ พร้อมยิงเลยเหรอ
นี่หลวงตา
อ๋อนี่ในบ้านนี่พร้อมยิงกันเลยเหรอ ไม่ถึงขนาดยิงมั้ง แต่
ยิง
ยิงเลยเหรอถ้าเลือด
มันไม่มีปืนเฉยๆลองมีดูดิหลวงตา
เลือดมันขึ้นหัวตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่หลวงตา
บ้านร้อนขนาดนี้เลยเหรอ
เจ้าค่ะ
โอ้โห มันเดือดดุเดือดเว้ยอาจจะเย็นชื่ออะไรบอกมาก่อน
กิตติครับ
กี่ปี
กิติ กิติแยกย้ายกันไปดีกว่า อย่าไปอยู่กับเขาเลย
โอ้ยอย่าไปเต็มที่นะหลวงตาผมไปไม่ได้นี่
เออ อ้าวนี่นี่อ้าวบอกมาเลย ว่าจะกินอะไรเขาจะรีบจ่ายจ่ายไปได้จบ
กินข้าวผัดกะเพราแพงๆก็ได้หลวงตา
เออ
กะเพราเผ็ดเผ็ด
ไม่ยากหรอกไก่ทอดก็ได้
ไก่ทอด
ขอโทษ
ไก่ทอดนะรู้จักหรือเปล่าไก่ทอดนะ
อย่าอย่าอย่าส่งเสียง เดี๋ยวโมโหใช่ไหม
ใช่
คือคือ
ขอโทษนะเจ้าค่ะ
ณเวลานี้ก็หงุดหงิดพออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่หลวงตา
จะมาส่งเสียงให้รำคาญหูอีกใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวเปี้ยงเลยใช่ไหม
ใช่หลวงตา
กิติอะ
ตามนี้ โหดนะ ขอบอก พวกเธอก็โหดอยู่แล้วนี่
หนูไม่โหด
เออ
แต่ว่าที่บ้านมันโหดเจ้าค่ะ
คนใต้ก็ชอบคุยกันเสียงดังอยู่แล้ว
เออเจ้าค่ะ
เออ
ดูชุมพรเจ้าค่ะ
คือพร้อมลุยอะพร้อมลุย
ใช่
อ้าวกิติเขาให้กินข้าวผัดอะไรกะเพราเผ็ดๆเหรอ
ใช่ครับ
อ้าว
ข้าวไก่ทอดเลยนะนะหลวงตา
เอาแค่นั้นเหรอครับ
มันไม่เยอะหรอก
เอาอะไรอีกข้าวกะเพราแล้วอะไรอีก
เอามากเดี๋ยวก็ไม่ให้อยู่ดีอะเอาแค่นี้แหละ
เอาเลย เอาแค่นั้น
รู้ตัวมันไม่ได้
มันพูดยากใช่ไหม
ใช่
บท
เอาที่เน้นๆไปเลยให้มันได้ชัวร์ๆไปเลยหลวงตา
นี่ เอาเน้นๆไปเลยอ้าวน้ำหนมเซเว่นไปแล้วกัน
ได้หลวงตา
ตามนี้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าก็ยังยากอะไรกางเกงยีนขาขาดหน่อยเสื้อเก่าๆหน่อยพับแขนขึ้นแค่นั้นแหละหลวงตา
ยีนเด็กเสื้อตัวหนึ่งกางเกงตัวหนึ่งผ้าใบ
ได้หลวงตา
อ่าชุดห้าขวบเจ็ดขวบ ได้เปล่า หาเป็นหรือเปล่า หาได้เปล่า
หาได้เจ้าค่ะ
หาได้จ่ายเปล่า อ่ะ อย่าช้าเดี๋ยวโมโห เดี๋ยวปี๊ดอีกใช่ไหม
ได้เจ้าค่ะ ได้เจ้าค่ะ
เออรีบ <laughs> เวลาเจรจารีบหน่อยใช่ไหม
ใช่หลวงตาต้องชัดเจนหน่อยอ่ะ
ยึกยึก ยึกยึกยักยักเดี๋ยว
เดี๋ยวที่อยู่บ้านเลยช็อตช็อตช็อตเลยนะหลวงตา
เหรออย่ามายึกยึกยักยักไม่ได้
ครับ
อ้าวปล่อยสัตว์
ไปหลวงตา
เอาอะไร
ไปหอยขมสักสิบโลพอแล้ว
หอยขมสิบโล
ง่ายๆจะได้จบเร็วๆใช่ไหม
ใช่แต่ง่ายมาง่ายพูดง่ายพูดมันจบพูดมันรู้เรื่องอ่ะ
จ้าค่ะ ขอบคุณขอบคุณนะเจ้าค่ะ
จ้าจ้า
อยู่บ้านไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกหลวงตา
อ้าว เหรอ
ไม่มีเจ้าค้าเจ้าข้าหรอก
มันพร้อมลุยกันตลอด
ใช่
คือมันยิ่งกว่าสามก๊กใช่ไหม
หนักกว่านั้นอีกเอาตั้งแต่แหกขี้ตาขึ้นมาก็บรรเลงกันแล้วอะหลวงตา
อ้าว เหรอ
อืม
ตื่นขึ้นมามันก็ลุยกันแล้วเหรอ
ใช่
เห็นหน้าละหมันไส้กันเอง
ใช่ครับหลวงตา
อ้าวสังฆทานหนึ่งชุด
ได้ครับ
นี่เขาพร้อมมาไหน บอกมา
พร้อมเลยเจ้าค่ะพร้อมเลยจ้ะ
จบ
พรุ่งนี้ใช่ไหมพร้อมบวชอยู่นี่
อยู่นี่ไปหาที่ของที่ไหนได้ลูก
ไปหาของก่อนแล้วกลับมาบวชเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขามีติดต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรบอก
ได้หลวงตา
จ้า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 
เออบวชเลยไม่เกินสองวัน
อ้าว กิติจะได้แบบว่าจะได้เขาเรียกอะไร จะได้ปิดบัญชีไปเลยใช่ไหม
ได้หลวงตา
อย่ามาคาราคาซัง
ใช่หนูก็อยากไปแล้วอ่ะ
แล้วตั้งใจไม่บวชทำไงอ่ะ
ตายเลยทีเนี้ยหลวงตา
บวชเลยลูกบวชเลยลูกแม่บวชเลยลูก
เอาแต่คุย
บวชนะบวชแต่ตั้งใจปฏิบัติหรือเปล่าอะหลวงตา
ใช่
ตั้งใจ
ไม่ใช่มานั่งคุยกัน
ใช่
อ๋อไม่คุยเจ้าค่ะ ไม่คุยเจ้าค่ะเดี๋ยวปิดวาจาเลยเจ้าค่ะ
อ่าสัญญานะ
ต่อหน้าหลวงตาก็เจ้าข้า
ผิดวาจา
ปิดวาจาปิดวาจา
เจ้าข้ากันนะหลวงตา
ปิดวาจาด้วย
นี่
วิวจาเฝ้าอยู่เปล่า
เออ
เป้า
อ่า ตามนี้เขาเฝ้าอยู่กิติต้อง
เจ้าค่ะ
อย่างนี้นะหลวงตาถ้าคุยปุ๊บนะ จะหักคอเลยนะหลวงตา
อืม จ้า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 เพราะว่าให้มันให้มันสมฐานะกันใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าที่คุยไว้อะนะหลวงตา
อ่า ตั้งใจนะเขาก็อภัยแล้ว
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ถอนกำลังออกมาจากลำไส้มันก่อนได้ไหม
ได้
เออทุกอย่างที่เจ็บหัวเจ็บตัวเจ็บอะไรทุกอย่างเอาออกมาก่อน
ถอน
สัจจะเขาถอนกำลังแล้ว
แต่ถอนแป๊บเดียวนะ แต่ถ้าถอนแป๊บเดียวนะหลวงตา
ก่อนแป๊บเดียว
คือถอนก่อนถ้าเผื่อว่าผิดเงื่อนไขใส่
สามเลย
ซ้ำเลย เพิ่มขึ้นอีก
ห้าม
คูณตามนี้
เจ้า
ตั้งใจปฏิบัติจะได้เข้าไปเกิด จะได้แยกย้ายกันไป
จะตั้งใจเจ้าค่ะ ตั้งใจเจ้าค่ะ
จ้าจ้าจ้ายอมแล้วบ๊ายบาย ไปได้กิเตโชคดี ขอให้สำเร็จ
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ครับ ไปครับหลวงตา
อันนี้ไม่ไปด้าน
โชคดี
ไปแล้วนะหลวงตานะ